สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ ครอบครัวคุณยายนะครับผมคุณยายบุญช่วยนะครับผมที่ได้กลับบ้านนะครับผมมาอยู่กับหลานๆนะครับผม ดูหลาน ดูหลาน ดูหลานไม่สนใจรู้สึกว่าหลานไม่สนใจยายเลยนะครับผม ดูนะครับผม ดูหลานเต้นอย่างเดียว คุณยายก็คุมอยู่ด้านหลังนะครับผม คุณยายมาดูกลางวันแล้วคุณยาย อ้วนมากนะครับผม สมบูรณ์มากๆครับคุณยาย แข็งแรงมากๆนะครับผม ดู50นะครับผม50ยังแจ๋วเลยนะครับผม ดูหลาน ดูหลานตอกแตกนะครับผมไม่สนใจเลย ตอกแตกพี่วันดี ตอกแตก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  แตกตอกแตกตอกแตก โอ้ ชุดหายชุดหายเหลือแต่โบนะครับผม ติวติว ติว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นางเอกหมอลำบ่นี่ นางเอกหมอลำเหลือแต่โบ จุ๊บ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 
ลืมไอ้ กลม ไป
<laughs> นางเอกหมอลำนางเอกหมอลำ ดูชุดนะครับผมเลือกเอาเลยชุด <laughs> ตากไว้อย่างดีนะครับผมฝนตกตากไว้อย่างดีเลยชุดหมอลำนะครับ นางเอกหมอลำนะครับผมโอ้ตากไว้เพียบเลย ดูดูดูไม่สนใจคุณยายเลยนะครับผม ดู โยกอย่างเดียว ดูคุณยาย ก็ดีใจนะครับผมที่ คุณยายได้กลับบ้านนะครับผม ที่ได้นั่งรถกลับบ้านเนาะ ดีกว่าไป แบบที่ ชุดก่อนนะที่ชุดก่อนได้เดินกลับนะครับผม ชุดนี้ก็ยังดีครับผมที่คุณยายได้ รถกลับบ้านเลยนะครับผมไม่ต้องเดินก่อนนะครับผม ก็เป็นความโชคดีนะครับผมของ คุณยายนะครับและช้างอีกเพื่อนช้างอีก3เชือกนะครับผม ที่ไม่ต้องเดินนะครับผม ดูดูดูวันดีวันดีวันดีดีใจ เรานึกสภาพนะผมว่าถ้าคุณยายเดินจะเป็นยังไงนะครับผม ดูดูวันดี <laughs> คิดถึงคุณยายนะครับผมล้วงหา คิดถึงคุณยายมากไม่ได้เจอกันนานนะครับผมดู ดูโอ้ยคิดถึงกันมากนะครับผม ดูดูดู ดูนี่คือความคิดถึงกันนะครับผมน้องช้างของเรานะครับผมนี่ ตอกแตก <laughs> ตอกแตกหลานน้อยไม่สนใจเลยนะครับผม หลานน้อยยังไม่คุ้นกับคุณยายนะครับผม แต่พี่วันดีคุ้นแล้วนะครับผมดู คิดถึงกันมากนะครับผมดู ตอกแตกตอกแตกสายอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่ครับผม ก็ถ้าเปรียบเทียบก็นึกเป็นของแบบพายเบนซ์เหมือนกันนะครับผมถ้าเราไม่ตัดสินใจกลับมาตอนนั้นนะครับผมเราก็คงต้องเดินนะครับผมเพราะค่ารถพายเบนซ์นี่แพงมากจากภูเก็ตมานะครับผม ค่ารถแพงจริงๆนะผมประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับโอ้ย30,000 กว่าคะแนนนะครับผม จากภูเก็ตมานะครับผมมาสุรินทร์ก็ 2 วัน 1 คืนนะครับผมมาถึงบ้านนะครับผม2 วัน 1 คืน แต่ของคุณยายนี่ก็คือค่ารถไม่แพงนะครับผม ก็10,000 กว่าบาทก็ มาได้นะครับผมแล้วก็เวลาเดินทางก็ แค่ 6-7 ชั่วโมงนะครับผมก็ถึง แต่ถ้าจากภูเก็ตนี่อุ้ย1 วัน 2 คืนโอ้ย1 คืน 1 คืน 2 วันนะครับผมขอโทษครับผม ดูตอกแตกดูตอกแตก ดู ความคิดถึงกันนะครับผมคุณยายกับหลานนะครับผมที่ไม่เจอกันนานนะครับผม ดู คุณยายกับหลานนะครับ หลานตัวน้อยโยกอย่างเดียวเลยครับ นี่ก็เพิ่งต่อเติมให้คุณยายนะครับผม ต่อเติมบ้านต้อนรับคุณยายนะครับผมคุณยายจะได้กลับบ้านนะครับผม นี่หลานตัวน้อยนะครับผม ดูคุณยาย อ้วนมากสมบูรณ์มากนะครับผม ได้อยู่พร้อมครอบครัวกันแล้ว ตึงตอกแตกตอกแตกตอกแตก โบ โบคืออยู่คนละสี <laughs> โบข้างนี้คือสีเหลือง นี่ ข้างนี้สีเหลือง <laughs> ข้างนี้สีแดง ดู ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตกตอกแตก นี่ครับ ตอกแตก นี่มาแล้ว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  มาแล้ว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  เสียงเร็ว จ้าหน่อยเร็ว เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ <laughs> เป็นกันตัวนี้เนาะ ตอกแตกหิวแล้วตอกแตก เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ดูคุณยายดูคุณยายนะผม ยาย50ยังแจ๋วนะผมแข็งแรงมากเลย สมบูรณ์มากด้วยครับผมอ้วนท้วมเลยนะครับผม ขนาดนั่งรถมายังไม่เพลียเลยนะครับ ดูคุณยาย50 ปีนะครับผมคุณยาย ดูหลานดูหลานดูหลานไม่ เริ่มไปเล่นแล้วครับหลาน <laughs> ตอกแตกตอกแตกคุณยาย คุณยายตอกแตกดีใจนะครับผม ที่คุณยายได้กลับมา อยู่บ้านแล้วนะครับผม คุณยายนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมทำงานหลายที่แล้วจนอายุ50แล้วนะครับผม หวังว่าบั้นปลายนะผมคุณยาย อยากจะอยู่บ้านเนาะไม่อยากไปไหนแล้วนะครับคุณยาย อยากจะอยู่บ้านนะคุณยายบอก ไม่อยากไปแล้วอยากอยู่กับหลานๆนะครับผม แม่ก็ส่งกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับผม ให้คุณยายได้อยู่บ้านนะ อยู่กับหลานๆดูคุณยาย อ้วนมากครับผมคุณยายสมบูรณ์มากๆนะครับ อุ้ยจะ <laughs> ตอกแตกตอกแตกดูคุณยายห่วงหลานมากนะครับผมดู แค่หลานจามเฉยๆก็ ดู ครับผม มาคุ้มครองหลานเลยนะครับผม นี่คือนะครับผมอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้ตกงานได้มาอยู่รวมกันนะครับผม นี่ครับผมก็ให้กำลังใจคุณยายได้นะครับผม นี่ครับผม ก็ฝากให้แม่นะผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe นะครับผมก็อย่าลืมนะผมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะแจ้งเตือนนะครับผมว่าคลิปหน้าเราจะพาแม่ไปดู อะไรไปอยู่ตรงไหนครับผมดูช้างเชือกไหนครับผม ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม